ดินดีน้ำใส
สวัสดีนะครับ ผมณรงค์
อากาศ
ปัญญาเคียนนะครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนการปลูกผักเจ้าแคร่ของห้วยโขงและก็เป็น
ปลูกอะไรก็ไม่ขาด หมอพืชบอกเคล็ดตาเข้าใจ ชีวิตไทยจะเบิกบาน
ประธานสจช คือศูนย์จำกัดศัตรูพืชชุมชน
หมอพืชสงขลา หมอพืชสงขลา ดูแลพืชผักพืชงามทั่ว
สวัสดีนะครับ ผมณรงค์ ปัญญาเคียนนะครับ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนการปลูกผักเจ้าแคร่ของห้วยโขงและก็เป็นประธานสจชคือศูนย์จำกัดศัตรูพืชชุมชนของอำเภอคลองหอยโข่งนะครับ ทีนี้นะครับในกิจกรรมของหมอพืชเนี่ยนะครับก็เป็น หน้าที่นะครับบทบาทร่วมกับ ทางเกษตรอำเภอนะครับ เพราะว่า ผมเป็นเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้นะครับ แล้วก็ กับเจ้าหน้าที่คือเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าถามว่าเกษตรกรอย่างพวกผมเนี่ยครับเราจะไปรู้เรื่องรายละเอียดในเรื่องของโรคพืชอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มี ความสามารถที่จะไปเรียนรู้ตรงนั้น แต่นะครับแต่นะเราเป็นของเจ้าของพื้นที่เนี่ยครับที่จะดูแลที่ทีนี้มันจะเกิดปัญหาดูแลปัญหาตัวนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของการเกษตรเนี่ยก็สามารถเข้ามาให้ความรู้กับเรา และทีนี้นะครับเรียนรู้จนว่าเกือบจะบรรลุถือว่าเกือบจะบรรลุแต่ทีนี้เราก็สามารถถ่ายทอดให้กับเกษตรกรคนอื่นๆ ที่เขาประกอบอาชีพเกษตรกรอยู่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะได้เข้าลงไปทั่วถึงนะครับ เพราะว่า แต่ลำพังเฉพาะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเกษตรกรได้ แต่ถ้ามีหมอพืชอยู่เนี่ยครับที่จะ เป็นตัวประสานนะครับ เพราะอีกอย่างเนี่ยครับคือเบื้องต้นเนี่ยครับหมอพืชอย่างพวกผมเนี่ยก็สามารถที่จะ ถ่ายทอดความรู้และก็ให้คำแนะนำกับเกษตรกรท่านอื่นที่คนที่เขาไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ ก็สามารถกำจัดได้เบื้องต้นได้ แต่ถ้าหากว่า มีปัญหาถึงขั้นที่ว่าต้องส่งให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สามารถแจ้งไปยังอำเภอที่จะ ลงมาดูว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับว่าสมมติว่า โรคพืชที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับใบหยิกงอใบเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เลยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่วิธีแก้ปัญหาเนี่ยนะครับแก้ปัญหาอย่างไรเราก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าหากเบื้องต้นเนี่ยนะครับเรารู้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าที่ก็สามารถ ลงมาดูแลได้อย่างชัดเจนนะครับที่จะแก้ปัญหาได้แบบนี้ส่วนในเรื่องการทำ ควบคุมนะครับการควบคุมของโรคพืชต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับหรือบิวเวเรียต่างๆหรือแม้แต่เชื้อ BT ที่จะมาควบคุมในเรื่องของหนอนแมลงต่างๆนะครับคือสรุปแล้วเนี่ยนะครับ เราเป็นหมอพืชก็จริงนะครับแต่นะครับก็เราต้อง พึ่งพาอาศัยกันกับเจ้าหน้าที่แต่เราเริ่มตั้งหมอพืชมาก็เป็นคนแรกของอำเภอคลองหอยโข่งเลยเนื่องจากว่าอำเภอคลองหอยโข่งเนี่ยมีอยู่4ตำบลก็มีทั้งหมดก็4คนครับแต่ตอนนี้ทางสำนักงานเกษตรเนี่ยกำลังจะเพิ่มขยายในให้ได้มียุคทุกหมู่บ้านเลยนะครับเพื่อที่จะ เราเข้าถึงให้เกษตรกรได้อย่างรวดเร็วกว่านะครับอยากจะชวนเนี่ยในทีมฮานเนี่ยนะครับเข้ามาเรียนรู้เนี่ยครับเพราะว่าในการเรียนรู้การเป็นหมอพืชเนี่ยครับไม่แต่เฉพาะบุคคลอื่นนะครับอีกอย่างเนี่ยเราทำเกษตรอยู่เนี่ยนะครับถ้าเรามีพื้นฐานเรื่องความรู้เหล่านี้เราก็สามารถทำเพื่อที่จะ ดูแลของเราได้รวดเร็วครับไม่ต้องคอยให้เจ้าหน้าที่ลงมาทุกเรื่องนะครับ ก็สรุปว่าหลังจากที่เรามาเป็นหมอพืชเนี่ยครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่ว่า ได้รู้ว่า พืชมีสีเหลืองเป็นโรคอะไรนะครับพืชใบหยิกงอเป็นโรคอะไรเกิดจากขาดธาตุอาหารนะครับเรา คำว่าหมอพืชเนี่ยเรารู้ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคมะเร็งหรือแม้แต่ขาดธาตุอาหารก็ต้องเรียนรู้ปั๊บเนี่ยเราจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดทันทีครับโดยที่ว่าไม่ต้องคอยเจ้าหน้าที่ครับแทนที่ว่าเราไม่มีอะไรไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเนี่ยนะครับผลผลิตเราเนี่ยก็ได้น้อยก็เกิดเป็นโรคปั๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าทำอย่างไรก็อาจจะถอนทิ้งหรือถอนไปทำน้ำหมักต่อแต่ถามว่าถ้าหากว่าเรารู้วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็สามารถ เพราะบางพืชเนี่ยนะครับมันแค่ขาดธาตุอาหารเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องปุ๋ยหมักที่ว่ามีสูตรเสริมอาหารตัวนั้นไปเนี่ยครับก็สามารถแก้ปัญหาได้โดยที่ว่าไม่ต้องถอนทิ้งทำลายนะครับอีกอย่างนะครับคุณภาพของผักเนี่ยก็ปลอดภัยด้วยนะครับข้อดีของมอพืชก็เราสามารถนะครับเพื่อสร้างมูลค่านะครับเนื่องจากว่า พอรู้เรารู้จักวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องวิธีโดยที่ต้องไม่ใช้สารเคมีนะเราทีนี้ คุณภาพของเราที่ขายไปเนี่ยเป็นความเชื่อมั่นของลูกค้าทีนี้ครับคนบริโภคเนี่ยเขารู้ว่าปลอดภัยเราก็สามารถ เปิดช่องทางให้ขายได้เยอะขึ้นกว่าปกตินะครับตอนนี้และอีกอย่างเนี่ยครับ ในชุมชนเนี่ยครับ เขาเรียกว่าผู้ผลิตปลอดโรคครับผู้บริโภคปลอดภัยพอซื้อสกอยแกนเนี่ยคือเราทำให้ปลอดภัยเนี่ยนะครับ ลูกค้าที่มาซื้อของเราเนี่ยก็มีความสบายใจและอีกอย่างเนี่ยถามว่าถ้าเราทำอาหารที่ปลอดจากสารพิษเนี่ยนะครับให้กับผู้ป่วยหรือแม้แต่ผู้ที่ไม่ป่วยเนี่ยครับทานเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องบุญกุศลด้วยนะผมเชื่อมั่นในการรักษาพุทธศาสนาด้วยนะครับตอนนี้ครับถือเป็นเรื่องบุญด้วยครับ
หมอพืชสงขลา หมอพืชสงขลา ดูแลพืชผักพืชงามทั่วทุ่งนา ปัญหาไม่หวั่น หมอพืชจัดมา ในทุกเวลา ทุกพื้นที่ไม่มีทิ้ง